สวัสดีครับ พบกับบอมใน Channel Escape หนีรักไปพักร้อนนะครับ เอออยากกินหัวฉัน ของกล้อง คือทุกคนก็คงมาช่วยกันแหละเนาะ ก็วันนี้เป็นทริปแรกที่เราจะได้เดินทางออกจากจังหวัดชลบุรีสักทีนะ หลังจากที่โดนโควิดขังมากว่าหนึ่งเดือนเต็มก็ทริปแรกที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นการไปท่องเที่ยวแบบรักสัตว์รักสัตว์นะ วันนี้หยิบกุญแจรถออกเดินทางมายังจังหวัดจันทบุรีนะ อ่าโอเคถึงแล้ว Viva Foresta Farm อ่าจอดตรงนี้เลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ Viva Foresta Farm กันแล้วนะ ก็ อากาศค่อนข้างร้อนเลย คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันเสาร์ ราคาเท่าไหร่ครับหนึ่งคนครับ
แปดสิบบาทจ้า
นี่ครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วราคา แปดสิบบาทนะสำหรับผู้ใหญ่ เอ้ย แกเป็นเต่าจริงเต่าปลอม ใครจะมานั่งบนตัวแกวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเจ้าม้า <laughs> ชื่ออะไร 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 แบ่งเพื่อนบ้าง แบ่งเพื่อนบ้าง อ่ะ อันนี้แบ่งแบ่งแบ่งกันกิน เดี๋ยวมาแบ่งตัวนี้บ้าง ชื่อ เฮ้ย ไม่กินเหรอ ทำไมไม่กินนะ อ้าว ชิบหาย ลาแคะ แกไม่ใช่ม้าหรอกเหรอเนี่ย ถ่ายรูปด้วยกันนะ มองกล้อง <laughs> มองกล้องเร็ว เออ ฉี่แตกแล้ว
ไปซื้อเอานั่น
ก็ฉี่ตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย อ้าว ฉี่เสร็จไปดมตูดกันต่ออีก ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กรงนกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน อืม ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ถ่ายรูปหน่อย เออเอ้ยอย่าจิกคอ คอ อย่าจิก มันกินไม่ได้ คอมันกินไม่ได้ มันไม่มีอะไรกินได้ เร็วมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย มองกล้อง มองกล้อง ไอตัวนี้มันไม่ยอมออกเลยอะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคครับก็ พอแล้วนะสำหรับที่นี่ก็ เดี๋ยวเดินทางไปกันต่อ ก็สนุกดีนะมานั่งเล่นกับพวก เหล่าน้องๆทั้งหลาย ก็เดี๋ยวเที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไป ถึงแล้วร้านเลเกลือคาเฟ่ ก็เดี๋ยวก่อนจะแวะไปดูปลาโลมาโชว์เนี่ยก็เดี๋ยวแวะมาหากาแฟกินก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเที่ยงแล้วแล้วก็ <laughs> ง่วงมากขับรถมาไกลก็เลยเดี๋ยวแวะมากินกาแฟก่อน ก็โอเค อันนี้ร้านที่เรามาเนี่ยคือร้าน อ่า <laughs> มาไวกว่าที่คิด
แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วด้วย
เอาเหรอ อันนี้ก็เป็น
นี่มีเมนูแนะนำอันนี้นะ
น้องมุกลีที่ไปภูเก็ตด้วยกัน ที่เราไปเจอกันที่ภูเก็ต สวัสดีค่ะ
นี่
แล้วนี้แหละ
กินกาแฟใช่ไหม เอาหวานน้อยไหม
คือจริงๆที่เราเลือกมาร้านนี้ก็เพราะว่า เราจะมาใช้น้องมุกนี่แหละถ่ายรูปให้ อย่างนี้ได้ปะ ต้องมุมนี้ได้ปะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุม
พี่เวียหรือเปล่า
เอ้ยดูดีดูดี
มันมืดจ้ะ
เอาก็ได้
I saw you from across the room.
นั่งไงดีวะ เนี่ย
When our eyes met, I never knew that I could feel this way.
ฮะ
And it's kinda strange.
ไป
Don't even know your name.
มันโฟกัสกากอันนั้นอะพอดีน้องแนะนำร้านร้านหนึ่งมานะเป็นร้านขายอาหารทะเลเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะไปลองชิมกันชื่อร้านอรุณอรุณรุ่งอะไรสักอย่างประมาณนี้แหละก็โอเคเดี๋ยวไปกัน ก็ถึงแล้วนะร้านอาหารกลางวันของเราวันนี้ก็คือร้านแม่อรุณศรีคน <laughs> เยอะกว่าที่คิดไปเยอะเลยโอ้ยร้านวิวโคตรดี
That I could feel this way. And it's kinda strange.
ก็คิดว่าน่าจะสั่งข้าวหน้าปูบวกข้าวหน้ามันปูนี่แหละราคาร้อยบาทไม่แพงนะกินคนเดียวก็น่าจะ work แล้วก็น้ำเปล่าอีกแค่นิดหน่อยก็พอละ
I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you.
ข้าวหน้าปูและมันปูจานนี้ราคาร้อยบาทเอาแล้วนะ มาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืมอร่อย แดดโคตรร้อน เมื่อกี้ขับผ่านรอบการแสดงอ่ะมันเขียนว่ารอบการแสดงอ่ะ บ่ายสามแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะบ่ายสามแล้วอีกแค่สามนาทีเองอ่ะจะไปทันแล้ววะเนี่ยมาถึงบ่ายสามพอดี ถึงแล้ว Oasis Sea World โอ้โห คือคนเยอะมากผิดกับที่ดูใน Facebook เลยที่บอกว่าแบบรอบห้าโมงเย็นมีคนมาดูสองคนอ่ะโหแบบไม่ คนเยอะมาก คือหรือว่าอาจจะเป็นเพราะมีมีคนแชร์ใช่ไหมมีคนแชร์ว่าที่นี่มันขาดคนนะ คนไทยเป็นคนใจดีครับ ก็เลยมาช่วยกันนะ คือเสียงมันก็เริ่มดังแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเริ่มแสดงกันไปยังนะ รอซื้อตั๋วครับ คนเยอะมาก เยอะกว่าที่คาดการไว้เยอะ ครับ ผู้ใหญ่หนึ่งครับ โอนเอานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยได้ตั๋วแล้ว โอ้ย เกือบไม่ทัน เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
นะคะ
จะไปหาที่นั่งตรงได้ไม่ใช่จุดสีแดงนะครับ
แล้วก็โปรพิเศษการว่ายน้ำกับโลมาเนี่ยปกติละ สองพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้เดี๋ยวนี้เก้าบาท
เออก็บรรยากาศนะ ก็
ถ่ายรูปกับโลมานะคะจากราคาแปดร้อยกำลังจะ
ปลาโลมาก็เตรียมเตรียมออกจะมาแสดงกันแล้วเนี่ย คือคนเยอะมากๆเยอะกว่าที่
มีการอบรมมีการประชุมกันในโซนภายในดังนั้นสื่อบางท่านก็จะออกมาเพื่อที่จะ
เยอะกว่าที่คาดไว้เยอะเลยดูดิ คือ ตอนนี้ทุกคนอ่ะเหมือนก็คงจะเห็นมาจาก Facebook แหละก็เลย
เก็บภาพเราเดินไปบางทีอาจจะสนุกไหมมาชมน้องโลมาเป็นยังไง
แวะเข้ามากันนะจากที่คนดังกล่าวได้
ขอความร่วมมือด้วยกันแล้วกันนะคะ
พูดไว้เนาะตรงเนี้ย
ตั้งตัวตรงขึ้นมามาเซฮัลโหลสวัสดีค่ะ เย้ โลนะครับเฮ้ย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 อ๋อ โอ้ย โอ้ ดันดัน ยิ้มสุกยิ้มยิ้มยิ้มเออ หล่อนะเราอ่ะหล่อนะเนี่ยนะ ฮ่อฮ่อฮ่อ
คือเป็นครั้งแรกของการมาดูโลมาโชว์นะ <laughs> รู้สึกแปลกตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าก็สนุกดีนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราสามารถไปถ่ายรูปกับโลมาที่บ่อใหญ่ได้ ก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าที่บ่อใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงนะ <laughs> สายน่ารักนะวันนี้มาให้นมปลาครับ เป็นกิจกรรมไร้สาระมาก เหมาะกับการพาเด็กๆมามากกว่านะ <laughs> ตลกดี เดี๋ยวไปเดินหาก่อนว่าไอ้ที่เขาให้อาหารปลาโลมาเนี่ยมันคือตรงไหนอะที่เราดูกันในรูปมานะ ก็เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าอ่านั่นไง เจอแล้วเจอแล้วถ่ายรูปกับปลาโลมา
เวลาเราลงไปถ่ายสามารถถอดแมสออกได้นะคะ
นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปเลยค่ะ
โอเคครับ นี่ได้มาแล้วมา ถ่ายรูปกับน้องปลาโลมา <laughs> ตลกตัวเองว่ะทำไมมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย จะต้องหารูปเก๋ๆไปเป็นภาพปกให้ได้ สรุปหายทั้งตัว อย่าปล่อยอย่าปล่อย มันคือเท่มากอ่ะ <laughs> ดูดิน้อง น้องขึ้นมากินอาหารนะต้องเอาอาหารมาล่อนะ <laughs> เดี๋ยวต่อคิวก่อน เดี๋ยวต้องหามุมสวยๆไปลงสตอรี่แล้ว
เดี๋ยวน้องเมื่อยแล้ว
อุ้ย
สูงสูงสุดมือเลยครับ สูงอีกครับ
อุ้ยตัวแข็งมาก เดี๋ยว เดี๋ยวตอนมันขึ้นมานอนเดี๋ยวผมฝากกล้องผมถ่ายให้หน่อยได้ไหมครับ
มาเนี่ย
ขอบคุณครับ มองกล้องหน่อยเร็ว โอ้ยเสร็จแล้ว น้องน่ารักดีนะแบบว่า แต่วันนี้คนน่าจะมาเล่นด้วยทั้งวันก็เลยแบบ <laughs> น่าจะอิ่มก็เลยเล่นด้วยกันยากหน่อย ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ Escape หนีรักไปพักร้อน